Super Idol 的笑容，为你的天白中的阳光为你养护，热爱105度的你，一滴青春照流
ก็ ต่อจากคุณมิลาดนะครับ ก็คุณมิลาดสอน ในพื้นฐาน Florentino ค่อนข้างชัดเจนเนาะ ลงรายละเอียด เดี๋ยวผม จะมาลงรายละเอียดให้อีกอย่างนะครับ ไอ้ก็สำหรับตัว Florentino นะครับ ก็ มาเริ่มกันเลย ใน passive ก็รู้กันแล้วเนาะ ก็เฟอร์เรน passive มันก็คือพุ่งแต่การพุ่งของเฟอร์เรนเป็นจะทำโบนัสความเสียหายและฟื้นฟู HP ตัวเองนะครับ ก็ส่วนดอก ก็ใช้เป็นตอนนี้ไม่ใช้แล้วเนาะ Stamina ก็ถูกถอดออกไปแล้ว ก็พื้นฐานเนาะดอก ในสิ่งที่จะได้ passive นะครับ ส่วน skill 2นะครับ ก็จะเป็นการ ทำ damage การโจมตีของ Florentino ทั้ง 3 จังหวะนะครับ จังหวะที่ 2 โดนงัด ก็เอาออกไปหมดแหละ ถามว่าเสียใจไหมก็ค่อนข้าง มากเลยครับ เพราะว่า ถ้างัดของเฟอร์เรนเนี่ย มันเป็นการทำจังหวะ ได้ดีเลยครับ ในการที่เฟอร์เรนเล่นเนาะ หลายๆอย่างอะไรเงี้ยสำหรับผมที่เล่นมาตั้งแต่เฟอร์เรน ulti กัน damage 60อะแต่ถ้าผมเล่นตั้งแต่ตอนนั้น นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะไปสอนอีกทีนะครับว่าอะไรควรใช้ยังไงบ้างเนาะ แล้ว ulti ก็เป็นการ ต้านสถานะทุกอย่างนะครับ ต้านสถานะทุกอย่าง และเพิ่มอัตราการดูดเลือดนะครับ ulti เนาะเป็นเพิ่มอัตราการดูดเลือด นะครับงั้นเรา ตัดไปดูการ รำในฉบับของ TND 007Z กันเลยครับ ไปกันเลยครับว่า let's go อ่ะ ก็มาอยู่ในเกมแล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะมา ทำอะไรหลายๆอย่างที่คุณวิลาด เขาทิ้งท้ายเอาไว้นะครับ ในหลายๆอย่างที่คุณวิลาด อาจจะลืมสอนเนาะ ครับผม โอเค ตรงนี้นะครับ คุณมิลาดสามารถรำสีดอกได้ ทุกคนสามารถรำสีดอกได้ตามปกติเนาะ ก็หนึ่งอึบ นี่นะครับ คือรำสีดอกตามธรรมดาของ Florentino เนาะ แต่ patch นี้ผมจะบอกอะไรอย่างหนึ่งนะครับสำหรับคนที่เล่นเฟอร์เรน ใหม่ๆนะครับ หรือว่าเล่นเฟอร์เรน มาในช่วงหนึ่งแล้วแต่ยังไม่เข้าใจนะครับ เราควรหา skill main ของตัวละครตัวที่เราเล่นนะครับ อย่างเฟอร์เรน patch เนี้ยนะครับ patch นี้นะ ย้ำว่า patch นี้ไม่เหมือน patch แต่ก่อนเนาะ skill main หลักของ Florentino คือ skill 2เนาะ ถามว่าทำไมผมบอกให้เป็น skill 2เป็น skill main ของเฟอร์เรนเนาะ ก็ ถ้าเกิดเราสังเกตนะครับ การที่คนรำแล้วหลุดหรือว่ารำแล้วมันไม่ต่อเนื่องครับ มัน มีจังหวะเหมือนกันเลยครับ คือรำคร่อมจังหวะ นะครับ ก็คือเดี๋ยวดู นี่ ปึ๊บ นี่นะครับ เห็นไหม นี่คือการรำคร่อมจังหวะนะครับ คือ เรา ไป ปาดอกไปแล้วใช่ไหมครับเราแทงปัด เก็บดอกเนี่ยเราอย่างเงี้ยคือปกติ แต่ถ้าเราไปอย่างนี้เราไปเดินพุ่งเก็บดอกนะครับ มันคือการรำคร่อมจังหวะเนาะ นี่เห็นปะมันจะหลุดเลยนะครับ การที่รำคร่อมจังหวะ มันคือ การทำให้เราหลุดจากการรำธรรมดาเลยนะครับ ถ้ารำปกติเราพยายามเน้นนะครับ 1-2 พร้อมกันนะครับ มันจะกลายเป็นเหมือนว่าการ cancel ตัวละครทำให้ตัวละครรำได้ต่อเนื่องนะครับ เนี่ย นี่คือการรำของจังหวะเนาะ โอเค ได้ดู อีกอย่างหนึ่งของการที่ว่าเราบอกว่า skill 2สำคัญยังไงนะครับ คือถ้าสังเกตดีๆเนาะสังเกตดีๆนะครับ เราปาดอกไปแล้วใช่ป่ะ ถ้าไป ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บอ่ะ skill 1เรามีใช้ใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดเรา ทำอย่างนี้ปึ๊บ เก็บดอก อ่ะ เห็นป่ะครับเราจะไม่มี skill 1ไปใช้ในการรำต่อเนื่อง เห็นป่ะจะไม่มีใช่ครับจะไม่มี skill 1ในการรำต่อเนื่องนั่นเอง นี่ใช่ไหมครับจะไม่มีการ ได้สามารถรำต่อเนื่อง เนี่ยมันจะหยุดถือว่าการ cancel ตัวเองไปเลยครับเพราะว่าเราใช้ skill 2เนี่ยไม่ครบจังหวะนั่นเอง นะครับหรือว่าใช้ช้าไปจะทำให้ จังหวะในการขว้างดอก เราไม่ต่อเนื่องนั่นเองนะครับ เพราะว่า skill 2จะเป็นการลด cooldown skill 1ด้วย นะครับ ผมก็เลยบอกว่า skill ของ2เฟอร์เรนเนี่ยเป็น skill main ของตัวเขา นะครับ นี่ ถ้าเราไม่รำคร่อมจังหวะเนาะถึงเราจะหลุดแต่ถ้าเกิดเรา2ได้ทุก ทั้งหมดนะครับเราก็จะมี1ใช้ต่อ เนี่ยถ้าเกิดเราปุ๊บเนี่ยเราจะไม่มี skill 1ใช้ละ นั่นคือการที่ทำให้เฟอร์เรนรำหลุดนะครับ อีกหนึ่งอย่างเนาะ ก็คืออย่างที่ผมบอกไปอย่างที่แรกก็คือการ รำคร่อมจังหวะไปเนาะ ถ้าเรารำคร่อมจังหวะปุ๊บเราควรแก้ยังไงใช่ไหมครับ ถ้าเรามี ultimate นะครับ เราใช้ ulti แก้นะครับ เพื่อเป็นการ cancel ไม่ให้เรา รำพลาดไปอีกจังหวะหนึ่ง เพราะไม่งั้นมันทำให้เราเปิดช่องให้ศัตรู มา ยังไงสุยเราได้นะครับ ประมาณนั้นเนาะ ไม่ค่อยถนัดเนาะถ้าเกิดจะรำพลาดไปเยอะ เพราะว่าหูฟังล้วนครับ ก็คือผมโกงมือเล่นประมาณนั้นเนาะ และอีกอย่างในการรำ มันมีรำแบบ2ประเภทเนาะก็คือการรำแบบไม่ปล่อยมือ นะครับผมเป็นคนที่รำไม่ปล่อยมือนะครับ จะรำยังไงก็แล้วแต่หลุดไม่หลุดผมรำไม่ปล่อยมือ กับอีกแบบหนึ่งรำแบบปล่อยมือก็คือจะรำหยุด ถามว่าข้อดีกับ ข้อเสียของการรำปล่อยมือและไม่ปล่อยมือมันต่างกันยังไงครับ คือการรำแบบปล่อยมือ มันจะทำให้เราแม่นยำในการ หยุดดอกนะครับหยุดการเก็บดอก ได้มากขึ้นเนาะ แต่ถ้า เรารำ ไม่แบบปล่อยมือนะครับปล่อยนิ้วเนี่ย ถามว่า มันข้อดียังไงคือเราสามารถสไลด์หรือว่าการเดินเนี่ย ได้ค่อนข้างเร็วขึ้นนะครับแต่ถามว่ามันต่างกันไหมก็ไม่ต่างหรอกครับ สำหรับผมนะเพราะว่าผมก็เล่น ลองแบบปล่อยมือมาแล้วมันก็ไม่ต่างกันมากเนาะ <coughs> โอเคครับ เราก็มาดูกันนะครับว่า รูนของ Florentino ที่ผมใช้นะครับมีอะไรบ้าง นะก็รูนผมใช้คือรูนนี้ F ธรรมดาเลยครับ Dragon Claw 10 เม็ดนะ Dragon Claw 10 เม็ด แล้วก็เป็นนี่ครับ บัตรนะครับรูนบัตร ผมใช้เป็นรูนบัตรนะครับ ทั้งหมด 8 เม็ดเนาะ ของผมใช้เป็นรูนบัตร 8 เม็ด แล้วก็แรมเพจ 2 เม็ดห้อยไว้ห้อยขี นะครับ แล้วก็ออกเป็นแอซินนะครับ แอซินเลตไปเลยนะครับแล้วก็จะมาหนักตรงนี้ เป็นการดูดเลือด ไปแทนนะครับ เพราะว่าผมเล่นสายในการยื้อในการลำได้ต่อเนื่องนะครับ แล้วก็ห้อยเป็น damage rate ไว้นะครับ ก็จะออกมาเป็นนี่เนาะ ก็จะเป็นเจาะเกาะ40 64ดูดเลือด 4% นะครับก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ ของผมเป็นรูนประมาณนี้ลองไปปรับใช้กันได้สำหรับผมผมใช้รูนเนี้ยมาตั้งแต่ ก่อน F จะปรับอีกนะครับ พลังแฝง ที่ผมใช้ นะครับ ที่ผมใช้กับ Florentino เนาะก็จะเป็นนี่เลย นี่ครับ นี่เลย เป็นการเคลื่อนที่ damage นะครับ แล้วก็เป็นตัวเพิ่ม damage แล้วก็ duel นะครับ ส่วนรองก็จะเป็นฮิวเลือดหนักนะครับ แล้วก็ต่อมาก็เป็นกระสุนนะครับ ของผมก็จะใช้เป็นอยู่ประมาณนี้ เพราะว่าตัวผมเล่นเป็นกึ่งแท้งนะครับ กึ่งแท้งก็จะต้องบวก damage จากตรงนี้ไปนะครับ เพราะผมไม่ได้เล่นสายแบบ boost damage เต็มที่เนาะ ก็จะเอาตรงนี้ไปทดแทนกับ damage ที่ตัวเองขาดไปนะครับ โอเคสำหรับตัวของ Florentino เนี่ยผมสอนให้ได้เท่านี้ เพราะว่าผมก็ไม่ได้รู้อะไรมากสำหรับตัวของ F เนาะ แล้วผมก็เล่นมาเจอช่วงระยะเวลาหนึ่งผมก็ปรับอะไรมาหลายอย่างที่ผมก็ท้อมากว่าบางทีมันต้องปรับการเล่นใหม่หมดเลยครับสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ ในการสอน Florentino นะครับ ถ้าอยากให้สอนตัวไหนก็ทิ้งใต้คอมเมนต์ได้ครับ ไม่ว่ากันเนาะก็สอนให้ได้ครับผมตามเท่าที่ตัวเองเล่นได้ โอเคครับสำหรับวันนี้ ผมนาย TND007z ก็ขอบายครับแค่นี้ครับ ไว้เจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย
Whatever, I'll finish this later. Here we go.
In the dark of night, the stars light up the sky. We see them flying free. That's just like you and me. Everyone is lonely sometimes, but I would walk 1,000 miles to see you rise. You are not alone, we are family. Hold me, let's escape this reality.
Step first, thrust later.
You are my symphony. By your side, we are unity. You are my energy, my guiding light. We are unity.
Three.
We are unity. Overrate my power. A thunder starts to roar.
It's good to spend some time with Laura Face.
The lightning wakes the way, but through it we are brave.
Here we go.
Everyone is lonely sometimes, but I would walk 1,000 miles to see you rise. You are not alone, we are family.
Hold me, let's escape all this reality. You are symphony by your side.
Step first, thrust later.
We are unity.
Luck be with me. Step first, thrust later.
We are unity.
Wow.
By your side.
Let the dance begin. Any ladies here that need saving? Wow. Step first, thrust later. Wow. Three. Wow. Here we go. Watch me. Step first, thrust later. Luck be with me. Three. Wow. Luck be with me. Luck be with me. Here we go. Wow. Luck be with me.